สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ หัวข้อนี้คือช่วงเวลานี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรกับคุณนะคะ มาดูกันบ้างนะว่าในช่วงนี้จังหวะนี้เวลานี้นะคะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาประจำตัว หรือว่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่คุณนับถือแบบนี้ก็ได้นะ ท่านอยากจะบอกแนะนำหรือตักเตือนอะไรให้กับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ มาขอพลังงานของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ นึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ stop คลิปก่อนก็ได้นะคะ นึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่เคารพนับถือนะคะ เทวดาประจำตัวใครก็ได้ มาดูกันนะคะว่าท่านอยากสื่ออยากบอกอะไรกับคุณนะคะ ชี้แนะแนะนำได้หมดนะ มาดูกันนะคะ พลังงานชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ใบที่ห้าสิบสองนะคะ ใบที่ห้าสิบสองใบที่สี่สิบหก ใบที่สี่สิบสาม ใบที่หกสิบเจ็ดแล้วก็เป็นใบที่แปดนะโอเค ไพ่ใบใหญ่หน่อยสำหรับนี้เดี๋ยวแม่หมอขอเลื่อนนิดนึงแล้วกันนะคะอาจจะเห็นไม่ได้เยอะมากเนาะเออเห็นไม่ได้เยอะมากนะคะอืมโอเคเดี๋ยวมาดูกันอันนี้จะเป็นสำรับที่ไพ่เขาใบใหญ่นิดนึงหรืออืมโอเคนะมาดูกันนะคะสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะอยากจะบอกสำหรับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์เลยเนี่ยมันก็คือในเรื่องของความเหนื่อยยากอำนาจแบบนี้เป็นต้นนะคะชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์เนี่ยคุณผ่านอะไรมาเยอะนะคะกว่าคุณจะประสบความสำเร็จกว่าคุณจะมาถึงจุดจุดนี้เนี่ยบางคนเหนื่อยท้อแท้แทบขาดใจเลยแทบหมดกำลังใจจนถึงที่สุดเลยแบบนี้แต่ก็ยังคงพยายามสู้ต่อไปไพ่ใบนี้คือไพ่ของความแข็งแกร่งมากๆนะคะแม่หมอจะบอกเลยว่าเป็นไพ่จักรพรรดินีนะเป็นผู้เป็นใหญ่แต่ว่าคำว่าผู้เป็นใหญ่หรือเป็นจักรพรรดินีมันต้องแบกรับเนาะมันต้องแบกรับอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างแบบนี้เป็นต้นนะคะทั้งศัตรูรอบด้านความเหนื่อยความหนักต่างๆนานาแทบจะฆ่าตัวตายเลยเอาง่ายๆนะสำหรับชีวิตของชาวสิงห์โดยส่วนใหญ่แม่หมอต้องพูดอย่างนี้นะคะโดยส่วนใหญ่แทบจะเอาชีวิตไม่รอดมันเป็นลักษณะนั้นแต่สิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในช่วงเวลานี้จังหวะนี้อยากจะบอกกับคุณก็คือว่าเดี๋ยวคุณจะพบแสงสว่างแล้วนะคะเดี๋ยวคุณจะพบกับแสงสว่างที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตของคุณนะคุณจะเป็นที่รักคุณจะเป็นคนที่โดดเด่นไม่ว่าคุณจะทำอะไรคุณจะเป็นที่จับตามองมันเป็นลักษณะนั้นน่ะจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงจะมีคนจะเป็นคนที่มีเสน่ห์แพรวๆรอบด้านมากๆใครต่างก็ให้ความสนใจในตัวคุณอยากรู้จักอยากเข้าหาคุณมันเป็นแบบนั้น ในเรื่องของการงานจะปังมากๆ เอางี้ดีกว่าปังทุกเรื่องเลย ในช่วงเวลานี้ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกคุณนะคะ ชาวสิงห์ทั้งหลายนะ คุณจะปังมากๆนะ แล้วก็โดดเด่นถึงที่สุดเลยนะ แต่ถามว่าคุณมีอุปสรรคหรือมีศัตรูไหมมี คุณจะมีอุปสรรคมีศัตรูมาคอยกลั่นแกล้งคุณอยู่เสมอ แต่ว่าอุปสรรคหรือศัตรูนั้นๆน่ะ ไม่มาแบบซึ่งหน้านะ เพราะฉะนั้นคุณต้องระวังให้ดี คุณต้องใช้ไหวพริบ คุณจะไว้ใจใครไม่ได้ ศัตรูตรงนี้มักมาข้างหลัง มาฉุดกระชากลากถูคุณอยู่เบื้องหลัง ที่ทำให้คุณไม่สามารถรู้ว่าคนคนนั้นเขาเป็นใคร เนี่ยมันเป็นแบบนี้เลย จะอยู่จะเป็นคนที่อยู่ในมุมมืดนะคะ คุณต้องเป็นคนที่เด็ดเดี่ยว แล้วอาจหาญแล้วฝ่าฟันไปข้างหน้าคุณถึงจะผ่านมันไปได้ มันเป็นลักษณะนั้นนะ แล้วก็มีความเมตตา <coughs> จำไว้นะ ความเมตตานี่นะ จะทำให้คุณแบบผ่านพ้นโพยภัยอันตรายที่ร้ายแรงไปได้นะคะ เพราะฉะนั้นต้องมีเมตตาให้มากๆ มันเป็นเจ้ากรรมนายเวร มันเป็นเจ้ากรรมนายเวรที่คอยมา เขาเรียกว่าอะไรนะ คอยมาแบบฉุดรั้งคุณน่ะ ไพ่นี้เป็นไพ่กรรมเวรนะ หกเจ็ดด้วยนะคะ เป็นเลขของความทุกข์ความเศร้าความโศก เลขที่ไม่สมหวัง เลขที่ผิดหวังนะคะ แม่หมอบอกเลยว่าเขาจะเข้ามาเป็นมันเป็นกรรมเวรอ่ะ มันเป็นเจ้ากรรมนายเวรเข้ามาทำให้คุณ ถ้าคุณจะเจอคู่คุณจะเจอแต่เรื่องคู่เวรคู่กรรม สิงห์น่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของความรักนะ จะเจอคู่เวรคู่กรรม คู่ที่ทำให้ต้องเสียน้ำตา คู่ที่ต้องทำให้ทุกข์ยากลำบากใจ มันไม่ค่อยมีความสุขสักเท่าไหร่หรอกในเรื่องของความรักอ่ะ อันนี้คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยากจะบอกคุณ บางคนคุณเจอคู่เจ้าชู้ คุณเจอคู่ที่มีเสน่ห์มาก แล้วก็ทำให้คุณต้องเสียน้ำตากับคู่แบบนั้นเลยนะคะ ติดกับไพ่ราหูน่ะ เออ ติดกับไพ่ราหูใบนี้ ใบนี้จะเป็นมีเสน่ห์มาก แต่ถ้าอีกมุมมองนึงมันเป็นตัวคุณด้วยนะคะ อ๋อ อีกอย่างหนึ่งนะ คุณระวังเจอคนเล่ห์เหลี่ยมเข้ามาในชีวิตด้วยนะคะ บุคลิกภายนอกเนี่ยจะเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆ จะเป็นคนที่ดูน่าค้นหา ดูน่าดึงดูดใจ คุณจะติดกับเขาอย่างง่ายดาย จำไว้นะ คุณจะติดกับเขาอย่างง่ายดายเลย แล้วให้รู้ไว้เลยว่าอันเนี้ยมันเป็นคู่กรรมคู่เวร คุณรู้สึกดึงดูดกับใครมากเป็นพิเศษ คุณห่างออกจากคนคนนั้นให้เร็วที่สุดและและไกลที่สุด เพราะคนคนนั้นน่ะ จะเข้ามาทำให้คุณทุกอกทุกใจและเสียน้ำตาในที่สุด ไม่ว่าคนคนนั้นจะเข้ามาในรูปแบบเพื่อน คู่หุ้นส่วน คนรักนะคะ ออกห่างให้เร็วที่สุด อืม มันเป็นแบบนั้น ให้ดูลักษณะและการคนที่ฉลาดแกมโกง คนที่เล่ห์เหลี่ยมแพรวๆ คนที่พูดอะไรเนี่ยกลับไปกลับมาได้อยู่ตลอดเวลา เอ่อ เป็นคนที่พูดไม่จริง เป็นคนที่ เอ่อ พลิกแพลง พลิกแพลงเก่ง แล้วก็มีอะไรที่ซ่อนไว้เบื้องลึกเบื้องหลังอยู่ลึกๆเสมอๆนะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย อันนี้ก็คือสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอยากเตือนคุณ มาดูกันต่อนะคะ ในช่วงเวลานี้ก็คือช่วงนี้เลยนะคะ ช่วงนี้เลยไม่ต้องนับเดือนนับปีอะไรให้มันมากมาย จังหวะนี้เวลานี้อาจจะสักหนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือนได้หมดก็คือช่วงนี้แหละนะ ช่วงหนึ่งช่วงประมาณนี้นะ อาจจะไม่เกินสามเดือนประมาณอยู่ราวๆนี้ อืม มาดูกันต่อค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะบอกอะไรคุณอีกนะคะ <coughs> ใบที่ห้าสิบ ใบที่หกสิบ สิ่งนี้มีวิบากกรรมเนาะ ใบที่เจ็ดสิบนะคะ แล้วก็โอ้ใบที่เจ็ดสิบสี่ <laughs> มันคือวิบากกรรมจริงๆเลย แล้วชาวสิงห์มักจะเจอคนที่ใส่หน้ากาก ตลบตะแลงแบบเนี้ยเยอะมากนะคะ ทำให้ชีวิตของคุณค่อนข้างเหนื่อยนะ ทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยค่อนข้างเหนื่อยยากเลยอะแม่หมอต้องบอกคำนี้เลย นะ ชีวิตของชาวสิงห์มักจะโดน เรื่องราวความกดดันสูง หาทางออกไม่ได้แบบนี้นะ ต้องฝ่าฟัน ต้องคิดเยอะ บางคนเป็นโรคซึมเศร้า เป็นโรคเกี่ยวกับจิต เป็นโรค เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่มีใครสามารถช่วยคุณได้ด้วย มันเป็นไปตาม มันเป็นไปตามวิถีกรรม แล้วชาวสิงห์เนี่ย บุคลิกภายนอกโดยส่วนใหญ่อะมักจะเป็นคนเหมือนดูแรงๆเนาะ มักจะเป็นคนเหมือน เหมือนบางคนเหมือนคนไม่น่าคบอะ แต่จริงๆไม่ใช่ แม่หมอจะบอกเลยว่าชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ส่วนใหญ่เป็นคนที่จริงใจนะ เป็นคนที่จิตใจดีด้วย นะคะ แต่มักแสดงออกด้วยความร้อนแรง บางคนแสดงออกเหมือนคนขี้โมโหอ่ะ เย่อหยิ่งจองหองอะไรแบบนี้นะ ไม่อ่อนหวานหรอก เป็นคนลุยๆ เป็นคนกล้าเสี่ยง แต่แม่หมออยากจะบอกว่าคุณแข็งนอกและอ่อนใน อืม คุณเป็นลักษณะนั้นนะ เพื่อบางเพื่อปกปิดบางอย่างให้กับตัวเอง สิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอยาก อยากบอกชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์เนี่ย คืออยากให้คุณเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมนะ นะคะ อยากให้คุณศึกษาไขว่คว้าหาความรู้เพิ่มเติม แล้วก็ เอ่อ เพิ่มเติมในเรื่องของสติปัญญาน่ะ เพิ่มเติมในเรื่องของความคิดความอ่าน แบบนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องบริหารจัดการหรือเรื่องทั่วๆไปหรือเรื่องรอบตัว สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกแบบนั้น เพราะว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะเจอปัญหาหลากหลายมากๆเลยทีเดียว นะ คุณจะเจอปัญหาหลากหลายที่เข้ามาแบบ ที่เข้ามากดดันคุณน่ะ มันเป็นแบบนั้น นะ ให้เรียนรู้ให้มาก ให้ให้รู้เรื่องรอบตัวให้มากที่สุด ไม่ว่าเรื่องนั้นจะเป็นเรื่องอะไร การค้าการขายการบริหารจัดการการ เรื่องคนเรื่องอะไรก็ตามแต่เรียนรู้ให้มากที่สุด อืม สิ่งสิ่งนี้จะมาช่วยคุณได้ สิ่งสิ่งนี้จะมาช่วยคุณได้นะ แม่หมอบอกเลย แล้วก็ อุปสรรคมันเยอะอ่ะโดยเฉพาะอุปสรรคเรื่องเรื่องเรื่องเล่ห์เหลี่ยมคน เรื่องเล่ห์เหลี่ยมเล่ห์เหลี่ยมคนเรื่องการใส่หน้ากากหน้ากากของคนในช่วงนี้เหมือนท่านจะเตือนให้คุณว่าคุณไว้ใจใครไม่ได้ง่ายๆแหละในช่วงนี้อ่ะบางคนคุณเจอคนแบบสองบุคลิกนะคะคนที่แบบว่าเอ่อแสดงอย่างหนึ่งนะต่อหน้าอย่างลับหลังอย่างเอาเป็นง่ายๆแล้วกันเออเป็นลักษณะนี้ มันมีมันมีบางอย่างซ่อนเร้นนะคุณมักจะเจอเกี่ยวกับเรื่องแบบนี้มาดูกันต่อนะคะ มาดูกันต่อ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอยากเตือนนะอยากแนะนำอะไรคุณนะคะ ให้ระมัดระวังเนาะอืม อุ้ย อันนี้ใบแรกโอเคนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์จริงๆด้วยอยู่กับคุณเลยนะคะแล้วก็นี่ไพ่ใบนี้ ท่านคอยช่วยอยู่แม่หมอบอกเลยนะคะท่านคอยช่วยอยู่นะแต่ถามว่าสิ่งเอ่อสิ่งเนี่ยจะจะแย่ไปกว่าเดิมไหมไม่แย่ไปกว่าเดิมเพราะว่าแม่หมอบอกแล้วว่าเดี๋ยวคุณจะพบเจอแสงสว่างคุณจะพบเจออะไรที่มันชื่อเสียงโด่งดังแต่ด้วยความที่สิ่งมันมีวิบากกรรมเยอะมันมีเจ้ากรรมนายเวรเกาะอยู่มันเลยเขาเรียกว่าอะไรนะเวลาไป ไปสุดก็ไม่สุดอ่ะมันจะมีตัวดึงคุณให้ฉุดลงมาอยู่ตลอดเวลาแบบเนี้ย สิ่งที่ช่วยได้ยังแม่หมอพูดไปทุกคลิปเลยก็คือในเรื่องของการเจริญภาวนาเจริญวิปัสสนากรรมฐานเป็นบุญใหญ่และเป็นบุญแรงที่สุดตรงนี้แหละจะฉุดคล้า กรรมอกุศลที่มันไม่ดีอ่ะให้มัน ลดน้อยถอยลงหรือมันกระจายออกไปโดยที่แบบไม่สามารถมาให้ผลกับชีวิตคุณได้ นะคะ ถ้าใครไม่ได้ทำมันก็จะเป็นแบบนี้แหละ โชคดีก็จริงนะพบแสงสว่างพบทางออกชื่อเสียงโดดเด่นดีนู่นนี่นั่นก็จริงนะแต่มันจะมีเรื่องคนเข้ามา มันจะมีเรื่องคนไม่ประสงค์ดีคนอิจฉาคนใส่ร้ายคนทำคนแทงข้างหลังคนใส่หน้ากากคนไม่จริงใจสิงห์มักจะเจอเรื่องแบบนี้ แล้วสิงห์เนี่ยแล้วคุณน่ะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่กับคุณจริงๆเลยนะคะใครที่หมั่นสวดมนต์ภาวนาแม่หมอบอกเลยว่ามีแน่นอน คอยเป็นแสงสว่างทางปัญญาให้กับคุณ อ๋อแม่หมอยังเปิดไม่ครบนะเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดครบก่อนนะคะเอาใหม่ อ่าเห็นไหมมาก็สองหน้ามาเลยนะคะ แล้วก็ นะใบที่สามแปดมาอีกแล้วใบที่หกแล้วก็ใบที่สามแปดเนี่ยมันมักจะมี มันมักจะมีเวรกรรมมีวิบากกรรมที่มันคอยตามติดอืม สิงห์เนี่ยอย่าทำอะไรที่ผิดทำนองคลองธรรมเด็ดขาด งานกลางคืน งานที่มันไม่โปร่งใส งานที่มันผิดกฎหมายกฎระเบียบ หรือหรืออะไรก็ได้ที่มันเป็นสีเทาทั้งหมด อย่าทำนะ แม่หมอบอกเลย สิงห์ทำไม่ได้ ถ้าทำแล้วชีวิตจะตกต่ำเร็วมาก แล้วก็ให้ผลที่ไม่ดีเร็วมาก จะหลงผิดได้ง่ายมาก มัวเมาลุ่มหลงเวลาต่ำแล้วก็จะต่ำอยู่อย่างนั้น จะหมกมุ่นอยู่อย่างนั้น อย่าทำเด็ดขาด แล้วก็ระวังเรื่องคดีความเรื่องอะไรแบบนี้ด้วยมันจะพัวพันกันยืดยาวนาน แล้วแกะยากหลุดยาก นะคะ มันจะเป็นแบบนั้น เอ่อต้องสร้างสิ่งดีงามหรือความเป็นคนมีคุณธรรม เป็นคนที่มีศรัทธาในศีลสมาธิและปัญญาแบบนี้เป็นต้น แล้วคุณจะทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จ แล้วจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หนุนนำให้คุณอุดมสมบูรณ์ หนุนนำให้คุณประสบความสำเร็จ หนุนนำให้คุณรู้รุ่งเรืองตลอดนะคะ จะทำให้คุณพบเห็นครูบาอาจารย์ไปที่ไหนก็จะเจอครูบาอาจารย์แนะนำสั่งสอนในทิศทางที่ดีงามแบบนี้เป็นต้น มันจะไม่ตกต่ำเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะบอกจะเตือนชาวสิงห์คืออย่าทำอย่าทำความชั่วเด็ดขาดทำไม่ได้เลย นะคะ เนี่ยมันเป็นลักษณะนั้น อืม แล้วก็ในช่วงนี้สิงห์อาจจะมีอารมณ์ที่ไม่แน่นอนสักหน่อยนะคะ แล้วอีกอย่างนึงคืออย่าอย่าลองของอ่ะอย่าลองของหรือว่าอย่าลองในสิ่งที่ผิดบางทีเนี่ยทั้งทั้งที่รู้ว่าผิดแต่ก็ทำ หรือว่าไม่รู้ว่าผิด แต่ก็ทำอันเนี้ยมันต้องระวังตรงนี้ให้มากๆเลยนะระวังคนสองหน้ามากๆเลยทีเดียวนะคะ แต่ตัวคุณเองอ่ะโดดเด่น ตัวคุณเองโดดเด่นมีเสน่ห์มีทุกสิ่งทุกอย่างเลยสำหรับชาวสิงห์นะคะมันก็คือคนมันอิจฉาเนาะก็ระวังการถูกปองร้ายช่วงนี้คุณกำลังเป็นเป็นเหมือนคนที่มีแสงสว่างในตัวเองอ่ะมีออร่ามีความสดใสเป็นคนที่น่าหลงไหลแต่คนน่ะจะหาโอกาส ฉวยโอกาสเอาผลประโยชน์เอาความดีงามเอาอะไรแบบอย่างเนี้ยจากคุณตรงนี้ ต้องระวังมาดูต่อค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอยากเตือนอะไรอีกมาดูกันนะคะ โอ้โห ไพ่ใบที่หนึ่งโดดเด่นเป็นสง่ามากๆนะคะใบที่สามสิบสี่โอเคอันนี้คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกใบที่เก้าใบที่สามสิบแล้วก็ใบที่หกสิบสามโอ้โห แม่หมอจะบอกว่าเสน่ห์แรงมากนะคะในช่วงนี้จะมีคนเข้ามา จะมีคนเข้ามาติดพันพูดคุยอยากรู้จักบางทีอาจจะไม่ได้เข้ามาเป็นสามีภรรยาเสมอไปหรอกนะแต่ว่าแบบ เขาเห็นคุณโดดเด่นน่ะเขาเห็นคุณโดดเด่นเขาก็อยากเข้ามารู้จักอยากเข้ามาอะไรแบบนี้แต่ระวังเรื่องผลประโยชน์หรือการเข้ามาเพื่อ เพื่อมีจุดมุ่งหมายอะ อะไรบางอย่าง ชาวสิงห์ตอนนี้เหมือนกับว่า คุณเป็นแบบนี้เลยคุณดูนะ คุณจะโดดเด่นมากๆทุกๆเรื่องที่คุณทำสังคมที่คุณอยู่ เนี่ยแบบนี้ไพ่ใบนี้บ่งบอกด้วยบุญมาด้วยบุญมาด้วยกุศลมาด้วยบารมี นะคะเออจะทำอะไรจะประสบความสำเร็จเงินทองจะไม่ขาดมือเลยนะจะมาอย่างไม่คาดฝันด้วยความสำเร็จจะมาอย่างไม่คาดฝันเงินทองก็จะมาอย่างไม่คาดฝัน จะเป็นลักษณะนั้นแล้วแถมตัวคุณเองก็จะเป็นที่พึ่งพิงให้กับคนอื่นด้วยก็จุดจุดนี้เองแหละที่มันทำให้คนเข้ามาหาคุณด้วยประสงค์บางอย่าง ไม่ได้เข้ามาด้วยแบบความรักซื่อสัตย์จริงใจอ่ะมันมันจะมีอะไรแอบแฝงเข้ามาแบบเนี้ย แล้วสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะบอกจะเตือนคุณก็คือให้คุณน่ะอย่าเป็นคนที่เปิดเผยแบบหมดเปลือกหรือเปิดเผยแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณต้องแบบ ปกปิดไว้บ้าง <coughs> ถ้าคุณจะเปิดเผย คุณเปิดเผยได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะคุณต้อง คุณต้องปกปิดตัวเองไว้บ้างแบบเนี้ยเหมือนเหมือนอันนี้คือสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกคุณนะเพราะไม่อย่างนั้นน่ะเขาจะเห็นช่องโหว่ในตัวคุณน่ะมันพรุนไปหมดเลย เข้าใจไหมเพราะฉะนั้นน่ะคนที่คิดไม่ดีกับคุณจะทำได้หลายอย่างมากแล้วรอบด้านมากสำหรับตัวคุณซึ่งคุณเองเป็นคนที่สดใสน่ารักมากๆทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงนะ คำคำนี้ไม่ได้หมายถึงผู้หญิงอย่างเดียวนะคะ สิ่งที่แม่หมอเห็นคือคุณจิตใจดี คุณจิตใจดีแล้วคุณเบิกบานคุณไม่ค่อยคิดอะไรที่ไม่ดีกับใครสิ่งนี้แหละที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านเป็นห่วงและกลัวคือให้คุณปกปิด ตัวตนบางอย่างเอาไว้บ้างอย่าเปิดเผยหมดโดยเฉพาะโลกออนไลน์เนี่ยบางครั้งเราไม่จำเป็นต้องโพสต์อะไรเราก็ไม่ต้องโพสต์นะ ไม่ต้องให้ใครรู้หรอกว่าเรากินอะไรเราอยู่ที่ไหนเราทำอะไรเรามีรายได้จากทางไหนหรือว่า เราใช้ชีวิตยังไงแบบเนี้ยให้ปกปิดตัวตนเอาไว้บ้างแบบเนี้ยบางทีมันก็เป็นที่น่าค้นหาแล้วคนก็ไม่สามารถ เออเขาเรียกอะไรนะเห็นจุดอ่อนคุณได้ทั้งหมดน่ะเข้าใจไหมเออมันเป็นประมาณนั้นนะ อืมอันนี้ก็คือสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาอยากบอกอยากเตือน อยากบอกอยากเตือนคุณแบบนี้เลยนะคะ เสน่ห์น่ะมันแรงมากจริงๆระวังระวังคนที่เข้ามาบางทีเข้ามาแล้วมาบังคับคุณน่ะ เข้ามาแล้วเหมือนแบบมาบงการชีวิตคุณคุณต้องระวังตรงนี้ด้วยบางครั้งเขาเข้ามาแล้วเขาเป็นแบบนั้นเขาคิดว่าเขาจะบงการคุณได้เขาเห็นว่าคุณเป็นคนจิตใจดีเขาเห็นว่าคุณเป็นคนน่ารักสดใส นะคะเออ คิดว่าจะบังคับคุณได้คิดว่าจะบงการคุณได้บางครั้งเขาเข้ามาเป็นแบบนั้นเพื่อเขาต้องการอะไรบางสิ่งบางอย่าง นะระวังตัวไว้นะชาวราศีสิงห์นะคะ แต่สิงห์เนี่ยแม่หมอจะบอกว่าคุณมีพลังบุญพลังบารมีปกป้องอยู่แต่ถึงยังไงก็แล้วแต่เหอะมันมีไพ่วิบากกรรมที่มันขึ้นมาหลายใบนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้มันเหมือนบุญและกรรมกำลังสู้กันอยู่ ห้าสิบ ห้าสิบ คุณต้องทำยังไงก็ได้เร่งสร้างแต้มบุญของคุณให้มันมากขึ้นมากเท่ามากที่สุดที่จะทำได้เลยแล้วคุณจะหลุดพ้นจากวิบากกรรมพวกนี้แล้วคนคนต่ำช้าเลวทรามพวกนี้จะเข้าไม่ถึงชีวิตของคุณ แม่หมอบอกเลยนะ จะเข้าไม่ถึงชีวิตของคุณเลย เพราะว่ามันศีลมันไม่เสมอ มันอยู่คนละระดับ มันอยู่คนละชั้น จะเป็นแบบนั้นนะคะ อันนี้ก็คือสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาอยากอยากบอกคุณนะคะ Sixth Sense คุณก็แรงด้วย ถ้าภาวนาเนี่ยจะเป็นผลดีกับชีวิตของคุณมากเลย ไพ่ใบพระเกตเนี่ยนะคะ เน้นให้คุณไปภาวนาเพิ่ม มาดูกันต่อนะ อีกหนึ่งสำรับนะคะ มาดูซิสำรับนี้จะบอกอะไร มาดูกัน ช่วงเวลานี้นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรคุณ สำรับนี้จะบอกอะไรมา ช่วงเวลานี้ อ่า พระอินทร์ โอเค ผีเปรต พระอัคนี ท้าววิรุฬหก พระศรีแสลงแงง ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ไพ่ขึ้นมาเตือนอีกรอบหนึ่งอย่าทำความชั่วเด็ดขาด โดยเฉพาะสิ่งที่เป็นอะไรก็ได้ที่มันอกตัญญูนะคะ การเนรคุณอย่าทำนะ นะคะ การติดสินบน อะไรแบบเนี้ย สิ่งที่ไม่ดีอ่ะอย่าทำ เดี๋ยวมันจะนำความเดือดร้อนมาสู่คุณนี่คือไพ่อัคนี สุดท้ายแล้วไฟ ไฟ ไฟไม่ดีอ่ะ มันจะกลับมาทำร้ายคุณเอง เพราะฉะนั้นอย่าทำ เรื่องไม่ดี เรื่องการอกตัญญู เรื่องทำโยนความผิดใส่คนอื่น เรื่องอะไรแบบเนี้ย อย่าทำนะคะ เออ แต่ถ้าไม่ทำได้อยู่แล้ว มันเป็นอะไรที่ดีมากๆ แต่คุณระวัง มันจะกลับกันทันที คุณระวังคนที่ทุจริตใส่คุณ ติดสินบน แล้วติดสินบนคนอื่นแล้วมาทำอะไรไม่ดีกับคุณ อันนี้ก็ต้องระวังด้วยเช่นกัน การถูกใส่ร้ายแบบนี้นะ ก็ต้องระวัง มันก็จะนำความเดือดร้อนมาสู่คุณนะคะ อืม แต่ดวงของคุณนะถามว่ากำลังขึ้นสูงไหม กำลังขึ้นสูงนะ แม่หมอต้องบอกชาวสิงห์อย่างนี้นะคะ สะสมบุญตัวเองให้มากขึ้นเลย ให้ไปให้เร็วที่สุด ให้หนี หนีคนแบบนี้ให้เร็วที่สุด คุณมีเกณฑ์การเดินทาง การเดินทางไกล การติดต่อสื่อสาร เอกสารสัญญาทุกอย่างจะผ่าน ไม่ว่าคุณจะไปทำเอกสารด้านใดๆจะผ่าน แต่มันจะผ่านไปได้ด้วยดีคือความ ความกตัญญูเป็นหลัก ความกตัญญูเนี่ยจะทำให้คุณตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ และจะทำให้คุณผ่านพ้นอุปสรรคอันตรายต่างๆนานาไปได้หมดสิ้นเลยนะคะ อืม งานราชการมีโอกาสจะประสบความสำเร็จแต่ต้องกตัญญู คือแถวเนี้ยเขาเน้นในเรื่องของความกตัญญูมากๆเลยไพ่แถวเนี้ยนะ มาดูต่อนะคะ มีเกณฑ์ไงที่จะไปติดต่อกับศูนย์ราชการนะ อะไรแบบเนี้ย แต่ถ้ากตัญญูปุ๊บสำเร็จหมด สำเร็จหมดเลยอ่ะ มาดูต่อนะคะ แถมมีพระอินทร์ขึ้นมาด้วย มัน มันบ่งบอกถึงว่าคุณจะขึ้นที่สูงไงนะคะ มันบ่งบอกถึงว่าคุณจะขึ้นที่สูงแล้วแบบนี้เป็นต้นนะคะ เราประสบความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ พระอินทร์เนี่ยนะคะ เป็นการประสบความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่เลย มาดูต่อนะคะ พระวิษณุ สุดยอดเลยนะคะไพ่ใบนี้คือความสูงส่ง พระรามทุกอย่างมันจะเป็นไปตามกฎแห่งกรรมทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วทำผลบุญสร้างผลบุญมากสร้างบารมีมากก็จะได้มากมันจะเป็นไปตามความถูกต้องนะคะร่างทรงผีตาแหกผีห่าอืม โอเคนะพระวิษณุนี่ความสูงส่งมากๆนะเวลาคุณประสบความสำเร็จอะไรมันจะไม่ประสบความสำเร็จแบบคนธรรมดาทั่วไปมันจะประสบความสำเร็จแบบสูงส่งหรือสูงที่สุด มันเป็นลักษณะนั้นนะคะอ่าแล้วก็การยืนอยู่เหนือเหล่ามาลาย เจริญรุ่งเรือง อยู่เหนืออวิชชาแต่มุมหนึ่งไพ่ใบนี้คือคุณต้องยืนอยู่เหนืออวิชชาคือยืนอยู่เหนือกิเลสอะราคะโทสะโมหะหรือการทำสิ่งผิดต่างๆนานาคุณต้องยืนเหนือจุดๆนั้นแล้วคุณจะได้ทุกอย่างที่คุณปรารถนานะความยุติธรรมจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะทรัพย์สินรถครอบครัวที่ดีคู่ครองที่ดี มีเกณฑ์ที่จะได้ข่าวด้วย นะแต่ข่าวเนี้ยมันมีทั้งคนที่ได้ข่าวดีและข่าว ไม่ดี มันมีทั้งคนที่ได้ข่าวดีและข่าวไม่ดีมันเป็นเรื่องของกรรมแต่ละคนอันนี้ต้องจำแนกแยกแยะไปนะเพราะว่ามันเป็นดวงรวมนะคะอืม สิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เขามามาเปิดมาเตือนเนี่ยก็คือให้สร้างคุณงามความดีแหละเหมือนไพ่ใบนี้ที่บอกนะคะให้เร่งการภาวนาแล้วก็ดาวพระเกตขึ้นมาก็คือเกี่ยวกับการภาวนาโดยตรงเลย แบบนี้ระวังเรื่องการติดเชื้อด้วยนะคะการติดเชื้อ เอ่อแล้วก็ การใช้เข็ม นะ แล้วก็เรื่องอะไรอีกอะ เอ่อในเรื่องโรคระบาดด้วย นะโรคระบาดติดเชื้อไวรัส เอออะไรประมาณนี้แหละต้องระวัง บางทีมันมาจากอาหารเออเออการกินอาหารต้องระวังนะคะท่านบอกท่านเตือนเรื่องอาหารด้วย การทานอาหารต้องทานอาหารที่สุกแล้วก็สะอาด นะเวลาเราไปทานร้านไหนเราดูด้วยว่าร้านเนี้ยเขาสะอาดไหมอ่ะอืมเราดูที่ บางทีก็ไม่เห็นเนาะครัวเครออะไรเงี้ยถ้าทำทานเองได้ก็ดีระวังเรื่องอาหารมันจะทำให้คุณติดเชื้อติดโรคระบาดติดไวรัสได้นะคะต้องก็ต้องดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ มาดูกันต่อค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรคุณอีกนะคะมาดูกัน พรานบุญโอ้พระแม่อุมาเทวีชัยชนะโอ้ยมีเกณฑ์เรื่องรถเหรอเนี่ยนะคะ มีเกณฑ์เกี่ยวกับรถอะซื้อรถขายรถที่ใช้เงินก้อนใหญ่เออรถอาจจะราคาแพงนะเนี่ย นะคะ เทวดาให้พรคุณด้วยแม่หมอจะบอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังให้พรคุณอยู่นะคะให้พรคุณยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่กว่าเดิมหรือว่าคนที่ทำกิจการงานอะไรเนี่ยจะให้ได้งานใหญ่เลยเขาจะให้พรคุณตรงนั้นนะคะกำลังช่วยเหลือคุณอย่างเต็มที่ กำลังช่วยเหลือคุณอย่างเต็มที่ท่านเมตตาคุณมากๆนะคะ กิจการงานไหนที่คุณทำอ่ะเขาอวยชัยให้คุณได้แต่งงานใหญ่ๆ งานลดหรูตำแหน่งใหญ่โต แล้วก็ช่วยให้ผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนส่งเสริมคุณด้วยนะแล้วก็ช่วยให้คุณร่ำรวยในเรื่องของเงินทอง ปกป้องคุ้มครองคุณให้คุณมีแต่ความสุขและความปรองดอง เนี่ยแบบนี้เลยนะคะ คุณแข่งขันหรือคุณจะทำอะไรท่านช่วยให้คุณได้รับชัยชนะและความสำเร็จมาได้อย่างง่ายดาย บางคนมีเกณฑ์ซื้อบ้านขายบ้าน บางคนเป็นเซลล์นะ จะปิดยอดได้ถล่มทลายเยอะแยะมากมาย ประสบความสำเร็จมาก โด่งดังมาก เด่นมาก มีอำนาจมาก ได้ขึ้นตำแหน่ง เนี่ย มันจะเป็นในลักษณะนี้ที่สิงห์ที่สิงห์จะจะได้นะ ช่วงจังหวะเวลาดีมากๆเลย แล้วก็โดดเด่นเรื่องการเดินทางด้วย หรือบางทีอีกมุมนึงมันคือรถให้โชคนะ เรื่องรถเนี่ยจะให้โชคได้นะคะ การเดินทางให้โชคได้อะมาดูกันต่ออีกห้าใบสุดท้ายสำหรับสำรับนี้นะ มาดูกันนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรคุณอีกมา โอเค นอนลง อ่า องค์พ่อพระพิฆเนศมาเลย นี่บูชาเทียนนะคะ แล้วก็พระแม่คงคาไปขอขมากรรม ทำสิ่งใดไว้นะคะ ที่มันเป็นบาปเป็นกรรมเป็นเวรอกตัญญูหรืออะไรแบบนี้ก็ขอขมากรรมซะนะคะ บางบางคนต้องขอขมากรรมกับครูบาอาจารย์นะคะ ลำเลิกบุญคุณหรือว่าเอาครูบาอาจารย์ไปพูดสิ่งที่ไม่ดีก็ตามต้องขอขมานะ มันเป็นลักษณะนั้น นะ แล้วคุณจะพบกับแสงสว่างพบกับความสำเร็จที่คุณต้องการ ไม่ว่าชาวราศีราศีสิงห์ลัคนาสิงห์เนี่ยอยากประสบความสำเร็จทางโลก หรืออยากประสบความสำเร็จทางธรรมคุณก็จะได้สมใจนึกนะคะ แต่เรื่องบางเรื่องมันติดเรื่องการติดกรรม มันติดกรรมเรื่องบางทีแบบ เราอาจจะล่วงเกินพ่อแม่ครูบาอาจารย์แบบเนี้ยต้องต้องขอขมา เออ มันเป็นแบบนั้นนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ มันมีมันมีเกณฑ์ได้ทุกขลาภอ่ะ มันเป็นทุกขลาภ มันเหมือนกับว่าอาจจะต้องสูญเสียอะไรบางสิ่งบางอย่าง แล้วถึงจะได้ลาภได้โชคแบบเนี้ย ถึงจะถึงจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้ แต่ก่อนที่มันจะเริ่มต้นใหม่ มันอาจจะมีเกณฑ์การจบสิ้นเปลี่ยนแปลงสูญเสียมันเป็นไปได้ หรือบางคนไปเกี่ยวข้องกับในเรื่องของประกันชีวิตนะคะ เอ่อ ประกันชีวิตมรดก เนี่ยนะ อืม ก็เป็นลักษณะนั้น บูชาเทียนเนี่ยนะไพ่บ่งบอกให้คุณ ไปนั่งสมาธิเพิ่มนะ บอกเลยนะคะ เอ่อ ไปประพฤติปฏิบัติธรรมเพิ่ม สร้างคุณงามความดีเพิ่ม แล้วคุณจะเห็นทางออก ชีวิตคุณจะสว่างไสวเอาอย่างนี้ดีกว่า คุณจะแก้ไขปัญหาทุกอย่างได้ด้วยสติปัญญา คุณจะเห็นทางออกหมดนะ อืม หลังจากนี้ก็เหมือนกับว่าอะไรที่เข้ามาขัดขวางคุณ มันขวางไม่ได้ เพราะคุณจะใช้สติปัญญาแก้ไขปัญหาได้ แบบนี้เลยนะคะ มาดูอีกหนึ่งสำรับนะคะ มาดูซิว่าสำรับนี้จะบอกอะไร อันนี้เป็นสำรับองค์พ่อพระพิฆเนศนะคะ อ่า มาดูกัน สำรับองค์พ่อพระพิฆเนศปิดท้าย มาดูซิว่าท่านอยากบอกอะไรกับคุณเนอะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นแหละนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนะ อยากบอกอยากตักเตือนอะไร Splendor Protection Nurture Reflection แล้วก็ Embrace ใช้ชีวิตให้มีความสุข ใช้ชีวิตให้มีสติ มีเมตตาและการอบอ้อมอารี คิดให้มาก ไตร่ตรองให้มาก ศึกษาเรียนรู้ให้มาก รอบคอบให้มากนะคะ แล้วก็เป็นคนที่อบอุ่นให้กับตัวเองและผู้อื่นเสมอๆ โอเค อันนี้ก็คือสิ่งที่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกกับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ในช่วงเวลานี้นะคะ โอเค แม่หมอขอจบคำทำนายเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม รวมไปถึงคอมเมนต์แล้วก็หัวใจด้วย ขอให้คุณมีความสุขและโชคดี สวัสดีค่ะ